สวัสดีครับ พบกับนิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้เช้าๆนะครับ บรรยากาศหน้าบ้านที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ฝนตกมาตั้งแต่ช่วงดึกๆนะครับ ท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับ วันนี้ เส้นทางนี้ก็คือเส้นทางศรีสะเกษรัตนบุรีนะครับ อยู่หน้าบ้านผมชมบรรยากาศ ท้องฟ้าครึ้มๆกันนะครับ วันนี้ มาทักทายแล้วก็สวัสดี ในบรรยากาศชุ่มฉ่ำแบบนี้นะครับ
ไก่บ่แอนได
ตามข่าววันนี้นะครับ ในพื้นที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กรุงเทพมหานคร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ขอ เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับ ในวันนี้วันหวยออกนะครับ โชคดีทุกคนนะครับผม พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ